สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 15 มิถุนายน 2568 2 ทุ่ม 45 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้มาตอบคำถามเกี่ยวกับผู้สูงอายุ1คำถามครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามเกี่ยวกับผู้สูงอายุครับ ถามว่าเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพผู้สูงอายุ รายละ 3,000 บาท เป็นข่าวจริงหรือเปล่า แล้วก็ได้จริงหรือเปล่า มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผู้ถามเนี่ยคงจะเป็นญาติของผู้สูงอายุที่เสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าได้ยื่นเรื่องขอไปแล้ว ขอเงิน 3,000 ค่าจัดการศพนี่แหละนะ แต่ว่ารอมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้เงินนี่เลย เลยไม่แน่ใจว่าตกลงมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าข่าวนี้ แล้วก็มันมีการจ่ายจริงๆหรือเปล่าค่าจัดการศพนะครับ ผู้สูงอายุครับคำตอบครับ เงินจัดการศพผู้สูงอายุนั้นมีจริงๆครับ แต่ว่าเวลายื่นเรื่องขอรับไปแล้ว อาจได้รับช้านะ สาเหตุของการได้รับช้าเพราะว่างบประมาณหมดครับ งบประมาณหมดนะ ในขณะที่งบประมาณหมดนี่เราไปยื่นเรื่องขอนะครับ หน่วยงานเขาก็รับเรื่องเอาไว้นะ แต่เขาไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกเขายังเก็บไว้อยู่นะ เสร็จแล้วเมื่องบประมาณหมดนี่แต่ละจังหวัดเขาก็ต้องส่งเรื่องไปยังส่วนกลางก็คือส่งเรื่องเข้าไปยังกระทรวงพม.นั่นแหละ กระทรวงพม.ก็จะรวบรวมทุกจังหวัดว่ามีคนยังไม่ได้รับอยู่กี่รายที่ยื่นเรื่องมาแล้วนะครับ จังหวัดนี้มีกี่รายมีชื่ออะไรบ้าง จังหวัดโน้นมีกี่รายมีชื่ออะไรบ้างเอาครบทุกจังหวัดเลยมีเท่านั้นรายเท่านี้รายรายละ 3,000 บาทจะเป็นเงินเท่าไหร่ งบประมาณหมด งบไม่พอจ่าย ก็จะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป และเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณแล้วนะครับ ก็จะมีการเบิกจ่าย กระทรวงพม.ก็จะมีการเบิกจ่ายงบจากสำนักงบประมาณ และโอนมายังจังหวัดทุกจังหวัด ต่อไปแต่ละจังหวัดพม.จังหวัดก็จะทำหน้าที่โอนให้กับผู้ที่ยื่นเรื่องขอไว้นะครับ นี่แหละเป็นเหตุให้ทำไมยื่นเรื่องไปแล้วเป็นปียังไม่ได้ ก็เพราะว่าน่าจะงบหมดนะ งบหมดและยังรอการจัดสรรงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีอยู่ เมื่อจังหวัดได้รับงบประมาณก็จะโอนให้ต่อไปนะครับ ฉะนั้นสำหรับญาติของผู้สูงอายุรายใดที่ยื่นเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ ขอรับเงินจัดการศพรายละ 3,000 บาท แต่ยังไม่ได้รับอยู่ ถ้าอยากทราบความคืบหน้าว่าจะได้เมื่อไหร่ ก็ให้หาเบอร์โทรพม.จังหวัดนะครับ หาได้ที่ไหนเบอร์โทรพม.จังหวัดนี่ หาได้ที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนานั่นแหละครับ สอบถามได้ ก็ลองโทรไปสอบถามด้วยตนเองก็ได้นะครับ ที่พม.จังหวัดของท่าน ผู้รับผิดชอบงานของพม.จังหวัดเขาก็คงจะมีคำตอบให้ว่าต้องรอประมาณเดือนไหนจึงจะได้เขาก็จะมีคำตอบออกมานะ แล้วก็รอกันต่อไปนะครับ เอานี่คือคำตอบสำหรับหนึ่งคำถามที่มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามนะครับ สรุป ค่าจัดการศพผู้สูงอายุ 3,000 บาทมีจริงครับ รัฐบาลจ่ายจริงหน่วยงานรัฐจ่ายจริงแต่ถ้าทำเรื่องไปแล้วนานยังไม่ได้อยู่ก็ต้องสอบถามที่พม.จังหวัดถามความคืบหน้าต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ